ทำไมเวลาที่คนมาปรึกษาเรื่องกลุ้มใจหรือปัญหาชีวิตอะไรต่างๆกับเรา หรือว่าอาจจะมีความท้อใจในชีวิตนะคะ แล้วเขามาปรึกษาเรา หรือมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟัง ทำไมเราเราถึงไม่ควรที่จะพูดคำพูดที่ เราได้ยินกันบ่อยๆว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เห็นเป็นไรเลย หรือว่าอย่าคิดมากนะคะ ทำไมถึงไม่ให้พูดคำพูดเหล่านี้นะคะ เหตุผลเป็นเพราะว่าการที่เราพูดคำพูดเหล่านี้นะคะ กับผู้ที่มาเล่าเรื่องราวของเขาให้เราฟังอะค่ะ มันเป็นการ invalidate ความคิดความรู้สึกของเขานะคะ การ invalidate ก็คือการบอกว่าสิ่งที่เธอคิดที่เธอรู้สึกอะ มันไม่จริง มันไม่ใช่หรอก นะคะ แล้วมันเป็นการบอกเขาว่าเรื่องที่เธอเหมือนมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องกลุ้มใจ เรื่องเศร้า จริงๆมันไม่มีอะไรเลย เห็นไหม เรากำลังบอกว่าสิ่งที่เขาคิดที่เขารู้สึกมันไม่ใช่ความจริงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการ การ gaslighting เขานั่นเองนะคะ การทำให้เขาแบบ งงสงสัย เอาเหรอ สิ่งที่ฉันคิดมันไม่จริงเหรอ อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเมื่อเขาถูก invalidate เนี่ย ก็จะรู้สึกว่าแบบ อ้าว ทำไมเราไม่เข้าใจเขาอะ ทำไมเขาถูกตัดสิน ทำไมเขาถูก อีกฝ่ายหนึ่งสรุปไปเลยว่า ทั้งหมด ทั้งหมดนี้คือฉันคิดไปเองเหรอ ทั้งหมดนี้ฉันทำเป็นเรื่องใหญ่ไปเองเหรอ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราหวังร้ายหรอก ถูกไหม มันเป็นคำพูดติดปากมากกว่าที่ พูดส่งแบบเขาเรียกว่าทำต่อๆกันมาจนเป็นความเคยชินนะคะ ที่จะพูดว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก อย่าคิดมาก ซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะคะ คือเรามองว่า เอ๊ะ เรื่องแค่นี้มันต้องกลุ้มใจ เรื่องนี้ทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าที่เราสามารถจะมองแบบนั้นได้นะคะ บางครั้งมันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของเรื่องนี้ไงคะ เราจึงไม่ได้รู้สึกอะไรมากเท่ากับเจ้าของเรื่องนี้นะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนเราถึงแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ได้ง่าย แต่ถึงเวลาปัญหาของตัวเองเรากลับ ไม่สามารถแก้ได้ หรือว่ารู้สึกว่ามันยากนะคะ มันเป็นเพราะว่าเวลาที่เรามองปัญหาของคนอื่น เราจะมองด้วยสมองตรรกะส่วนหน้า แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองเราเอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยว เราเอาความ มันมีความกลัว มันมีความอยากจะหลีกหนี ความขัดแย้งหลีกหนี เรื่องยากๆ หลีกหนี การเผชิญหน้ากับความจริง นะคะ นั่นก็คือเหตุผลพอมันเป็นเรื่องของตัวเองเราถึงแก้ไม่ได้ เหตุผลเพราะว่ามัน มันมีเรื่องเหล่านี้นะคะ ขวางทางเราอยู่นะคะ ทีนี้แทนที่เราจะพูดคำพูดเหล่านี้นะคะ ที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์เวลาที่คนมาปรึกษาเราหรือมาเล่าเรื่องราวของเขาให้เราฟังเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือให้แทนที่ด้วยการฟังค่ะนะคะ แล้วถ้าฟังเชิงรุกได้ยิ่งดีเลย active listening ฟังเชิงรุกคืออะไร คือฟังให้ได้ยินไปถึงสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ฟังให้ไปได้ยินถึงความกลัว ความต้องการ ความรู้สึกอะไรของเขาที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เขาได้เล่ามานะคะ ฟังเชิงรุกแล้วก็ใช้ empathy ค่ะ คือความเข้าอกเข้าใจนะคะเข้าอกเข้าใจเขาว่าถ้าเป็นเขาเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเป็นเขาทำไมเรื่องนี้มันถึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญสำหรับเขา นะคะให้ฟังแล้วก็ empathize กับเขา ให้ฟังแล้วเข้าใจในมุมมองของเขาไม่ใช่ในมุมมองของเรา เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของเรา นะไม่ได้เกิดประโยชน์เลยกับการที่เราจะบอกว่า อุ๊ย ถ้าเป็นฉันเหรอ ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลยเรื่องนี้อะไรเงี้ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะมันทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง แล้วก็ไม่ได้ช่วยอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้แน่นอนเราก็คงอยากให้ความสัมพันธ์มันดี แล้วก็อยากที่จะช่วยเขาจริงๆ ถูกไหมทีนี้การที่เราช่วยเขาในการไปพูดคำพูดพวกนี้มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะจะเกิดประโยชน์ต่อเมื่อเรารับฟังเขา empathize กับเขานะคะ ก็คือเข้าอกเข้าใจเขา แล้วก็ถามเขาค่ะว่า อยากให้ช่วยอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราอาจจะได้คำตอบกลับมาว่าไม่ต้องช่วยอะไรเลย แค่อยากให้รับฟังเฉยๆ อยากให้มีคนเข้าใจเราเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เวลาที่คนมาปรึกษาเรานะคะ แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้เพิ่มเติมเลยที่ช่อง YouTube Coach Nida นะคะ แล้วก็ทาง Podcast Coach Nida ด้วยนะคะ Coach Nida podcast ฟังได้ทาง Spotify แล้วก็ทาง Apple iTunes ด้วยด้วยเช่นกันนะคะ